สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินพันปลานำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วกดแชร์เพิ่นแด่
สาวเหนือกินแชบเด้อพี่น้องเด้อ
บางทีพากินพันปลาแซ่บๆ บัดนี้
เอาลุยเลย
บ่ได้แรงนะ ขอปลดแว่นซะบ่เห็นคักเด้อเด้อ
เอาปลด กินกินกิน เอาลุยเลย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เว้าดังๆ เลย มันจะบ่ได้ยินเฮา คันเฮาบ่เว้าดัง มันไกลเติบ
อุ้ย ปลาเดี๋ยวก็สดแซ่บในธรรมชาติได้นะ
ธรรมชาติเนาะ อันนี้แห่งธรรมชาติค่ะ มีแต่ขี้งัวขี้ควาย
กินพันปลายามแลง
ตะเวนตก
อุ้ย ตอนนี้หิวแฮงได้ สิบ่เว้าหยังหลายเด้อ สิขอกินแล้วจั่งสิอธิบายให้ฟังเด้อ บ่
บ้านเฮาเอิ้นพันปลา คนไทยเอิ้นหยังก็ เมี่ยงปลา
ฮ้องเมี่ยงเป็นฮ้องเมี่ยงปลาเนาะ ปลาเผาเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลาเผา
แม่น
นี่ๆ เอาผักนี่ ผักนี่ เอาใส่หลายๆ ใส่หลาย แซ่บๆ ได้ยินบ่เนาะนี่เนาะ คงส่งสิไก่แท้เนาะ
เอาสิซะ
เสียงดังๆ นะ
แซ่บแท้เอ้ย แซ่บแซ่บ มาพี่น้องมากินนำกัน
หอมเว้ย หอมธรรมชาติ
หอมได้หอมปลาเผานะ หอมปลาปิ้งเนาะ แซ่บไปเลย
มันหอมยังหัว
หัวหลาย
สาววันเด้อนี่เด้อ คนชื่อสาววัน
ส้ม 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 คือน้องก็ชื่อว่านางส้มเนาะ ก็มีเฟซบุ๊กของน้องอยู่
ชื่อเฟซว่าจังได๋
อาจจะบอกอีกทีหลัง ตอนนี้ขอกินก่อน หิวแฮงอ้าย อ้ายหรือเอื้อย จะอ้ายสักนะ ปลาสลายมันสิเบิด กินผักหลายๆ เพราะวิตามิน ตัวนั้นก็กินผักกันโควิด
เพิ่นว่ากินผักกันโควิดได้เลยเนาะ
อุ้ย น้องนุก
เขากินทีหลังเจ้าน่ะ เลิศบ่ เลิศหลาย
ชอบเดือดคำที่สองแล้ว เอาเป็นว่าเขาขอกินก็แล้วเขาว่าที่หลังเอ้ยนะเพราะว่าตอนนี้แม่น
บ่เว้าหลายยายห้าง กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวก็ว่า มันเผ็ดเนาะ
มันเผ็ด
หรือหมกเผ็ด ที่แต่ก็แซ่บพวกเรา อาจจะคำว่าเป็น พันป่านะหรือว่าปิ้งป่าปลาแห้งแซ่บนะปลานี้ยังแซ่บแบบว่า น่าซวนกินดีๆ หนังมัน ไปก็ต้องมักพื้นท้องนะเออนะพื้นท้องแซ่บได้
ปลาอยู่ในพื้นท้องเด้อ บ่อนแซ่บสุดคือพื้นท้อง
แซ่บ
ช่องสาวเหนือ กินแชบเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเด้อ
ที่สำคัญคือกดกระดิ่งพร้อม
กดกระดิ่ง
เพราะว่าจั่งได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ หั้นนะ
แม่น จะได้มีกำลังใจให้ใครคลิปดีๆ พวกเอื้อยพวกอ้ายเบิ่งต่อเนาะ บักแข้ง
เป็นกำลังใจให้กัน
แซ่บเด้อ
มื้ออื่นสาวหวานสิจุเด้อ เฮ็ดจุให้กินเด้อ
ผมชอบข้าวปุ้น นี่คือแซ่บนะ ให้เลิศเลิศแซ่บให้เลิศ เอานี่นะ ตอนแรกพันกินไปมากินแผลกินมัน
สงสัยหันบ่แม่นยามมันเนาะ ยามนี้มันยามแล้ง
แต่บาดพี่น้องจะกินต้องระวังก้างนะ มันติดคอเอา หรือว่าคาคอ กระเทียม ก็เลยขอกินผู้เดียว ถ้าบ่ได้มีดมา
บ่ ตั้งให้เนื้อละคำ <laughs> ให้กินผู้เดียว บ่
แซ่บๆ ดีเด้อ เอาพริกตกปลา เอาพริกได้ป่ะ
ได้
ประมาณอย่างเอาพริกปลาแล้วอันเหือล่มใช่ป่ะ
เฮาบ่ได้ขี่เฮือหรอบ่ เฮานั่งอยู่ทุ่งนางอยทุ่งนาแท้ๆ <laughs> สิเป็นลมไปใส่ละบัดนี้
บ่ล่ม บ่ล่ม มากิน กิน กิน กิน
เฮาบ่ได้ขี่เฮือ บ่ได้ล่มเลย งอยอยู่ทุ่งนาพี่น้อง พี่น้อง งอยอยู่โคกปะนี่
มา
ซอกหาน้ำอยู่บ่
ก็เราก็กินน้ำทีหลังเนาะ
แม่น
มันผักจักหน่อยได้เอ้ย สำหรับน้องนี่นะ
โอ้ ยังอยู่ได้ ยังอยู่ เอาโลด
อ้า ปากเป็นแซ่บ
ยัง ยัง
ค่อยแบบใส่มือเอาเด้อ มือแบบเอาใส่บวง
ใส่มือแหละแซ่บ เนี่ยมันแซ่บ ต้องแม่นมือเลย
มีข้าวปุ้นเด้อ
คำใหญ่ๆ โตๆ ตาสวดๆ โลด
แค่เด้อ ถ้าทำแกงแล้วก็เป็นแต่แซ่บเลย ครับ
เอาละ
มันจะเกิดกระบอก
กินกินกิน อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
สาวเหนือกินแซ่บกับซ่องยาซ่องอีกก่อนขอปิ้นทางครับ
ปีนรถปีนรถ
มันจะมีซ่องไหนแดง
ก็สาวเหนือกินแซ่บ
ทาง
มาเด้อยายหมอนเอ้ยมากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อมาเด้อ
ขอฟังเนื้อฝักตัวเด้อน้องส้ม ขอซื้อเล่นแต่ต้องซื้อแท้เนาะ ซื้อแท้ไปจะเดือนแบบว่า เขาก็บ่อายดอกว่าแต่เพื่อนต้องใส่ซื้อถึงน้ำจำเป็นนะเงินเนาะ เอาซื้อเล่นแบบม้วน ถ้ามีคนมักกันเขาก็กินได้แต่แบบว่า หนังมันนะมันก็แซ่บอีกเด้อแดง
อุ้ยหนังมันก็แซ่บบางคนเขาก็กินหนังมันได้ละ
อันนี้ขอกินหนังกันซะ
หนังมันก็แซ่บ
เขาจะไปใส่เกลือร้านแม่
เขาคู่ออกเด้ นอกก้อนเขาจะกินเขาก็ต้องเคาะมัน
หอมลาบมาสิมา
บ้านเฮาเอิ้นหอมลาบคนไทยเอิ้นหยังก่อน
สะระแหน่
สะระแหน่
สะระแหน่ว่าเป็นสะระแหน่สะระแหน่ ว่าหมวกบังกล้องบ้องพี่น้องคือว่าหมวก จากใส่หมวกเก็บว่ามันเดียวหนึ่งเนาะ ถ้าอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในเงินแล้วก็ต้องถอดหมวกให้งามๆนะ
ทุ่งไร่ทุ่งนา
ธรรมชาติบ้านเฮา
งาม ถ้าเป็นกำลังที่ตกดิน
แม่น โอ้พนก มันที่มีแก้วอีกก็มีแก้วมันป่านมีแก้วเดียวเดี๋ยวมันสองแก้วได้นะ
คือจะมีอีกระปูเนาะห้องงาน
นี่เนาะ ธรรมชาติหรือแซ่บพร้อม ตอนนี้เดินทางมาถึงตอนท้ายเรือแล้ว
ให้มันท้ายเรือแล้ว ใกล้จะเข้าฝั่งแล้วเนาะพี่น้อง
อันนี้หางมันเนาะ เดี๋ยวสักหน่อยนึง แซ่บ ไก่บ่
ก็ลาแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ สาวเหนือกินแชบเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเจอกันคลิปใหม่เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี